ที่เห็นนี่ก็คือ คาสิโน โรงแรมไพลิน ครับที่อยู่ ทางด่านชายแดนบ้านประกาศนะครับ ตรงนี้เป็นคาสิโนครับ ให้ดูรอบๆบรรยากาศ ทางโน้นก็เห็นเป็นตึกก็มีแต่คาสิโนแต่หลายเจ้ามาดูบรรยากาศ ทางไฟมา ครับ สำหรับคนที่เคยอยู่ก็ เป็นเรื่องปกติ ไฟสวยอยู่ครับจุดนี้ ติดไฟสวยงาม สำหรับ เพื่อนที่ยังไม่เคยมา ที่อยู่ทางปอยเปตช่องจอมก็ดูนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ ที่ไพลินฟลามิงโกคาสิโน อันนี้จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่ยามโพเพเลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปในคาสิโนแล้วนะครับ